หลักการพลังแห่งความเชื่อ Power of Belief คือแนวคิดที่ว่าความเชื่อและความมั่นใจของเรามีอิทธิพลมากต่อการดำเนินชีวิตและผลลัพธ์ในชีวิตของเรา หลักการนี้จะเชื่อว่าเรามีความเชื่อที่แข็งแกร่ง ยึดมั่นในสิ่งที่เราเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะสร้างพลังและแรงบันดาลใจ แรงขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จ หรือทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ โดยหลักการของความเชื่อนี้แบ่งออกเป็น ห้า ข้อ คือความเชื่อที่แน่นแฟ้น Belief Firm ความเชื่อในตัวเอง และเป้าหมาย สิ่งที่จะส่งเสริมให้เรามีแรงผลักดันในการลงมือทำ โดยถ้าเราเชื่อว่าทำได้ เราจะมีแนวโน้มทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ความเชื่อนี้ก็เหมือนพลังงานที่ช่วยให้เราขับเคลื่อนจิตใต้สำนึกและการกระทำของเรา การกำหนดเป้าหมายและความคาดหวัง เรามีความเชื่อที่ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ เราจะตั้งเป้าหมายและความหวังที่ชัดเจนมากขึ้น เป้าหมายนี้จะทำให้เรามีแนวทางการทำงานที่ชัดเจน และรู้ว่าเราควรมุ่งไปในทางไหน สาม ความเชื่อในจิตใต้สำนึก ความเชื่อที่ว่านี้มันถูกส่งไปยังจิตใต้สำนึกหรือ subconscious mind ซึ่งจะเริ่มทำงานเมื่อเราหาวิธีทำให้ความเชื่อนั้นเป็นจริงได้ เช่น ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น จิตใต้สำนึกของเราจะช่วยหาวิธีสร้างแรงบันดาลใจและหาโอกาสที่สอดคล้องกับเป้าหมายนั้นๆ สี่ ผลลัพธ์แห่งการคิดบวก การมีความเชื่อที่ดีก่อให้เกิดความคิดบวกและทำให้เรามีมุมมองที่ดีต่อสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ซึ่งทำให้เราพร้อมที่จะรับมือกับอุปสรรคและสถานการณ์ที่ท้าทาย ความคิดบวกนี้จะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น มีความอดทน และมีความกล้าที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ห้า การลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ เมื่อเรามีความเชื่ออย่างแน่วแน่ เราจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้ว่ามันจะพบอุปสรรคหรือล้มเหลว การมีความเชื่อจะทำให้เรามีกำลังใจ พยายามที่จะทำซ้ำๆจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนั้นๆ ตัวอย่างแห่งพลังแห่งความเชื่อ เช่น คนที่มีความเชื่อในตัวเองว่าเราสามารถเรียนรู้ภาษาใหม่ได้ จะมีกำลังใจมากขึ้นในการฝึกฝนและหาโอกาสในการศึกษา ในขณะที่ถ้ามีความเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ เขาจะไม่พยายามฝึกฝน ไม่ทำ และโอกาสแห่งความสำเร็จก็ย่อมไม่มี